สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 4 นะคะ ตุลาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามค่ะพี่น้องคะวันศุกร์สุดสัปดาห์อีกแล้วนะคะ พี่น้องนา นะคะ พี่น้องนะคะโอ้ยเร็วมากเลยนะคะ พี่น้องคะเริ่มวันที่ 4 อีกแล้วนะคะ ใครที่กำลังเครียดกลุ้มเรื่องอะไรก็ค่อยๆแกะค่อยแก้ไปนะคะ พี่น้องนะ อย่าเครียดนะเครียดให้น้อยลงนะว่าอย่างนั้นนะจริงๆเครียดได้ แต่ว่าเครียดให้น้อยลงค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ตอนนี้ป้าหมอมีโปรพิเศษอยู่นะคะ จัดตามคำขอเนาะใครที่ต้องการดูดวงและงบประมาณไม่ค่อยมีนะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีปกติ 299 ลดเหลือ 199 นะคะ รับเฉพาะนะคะคนพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะรับจำนวนจำกัดโหมดเขตการโอนจองนะคะวันที่ 15 นะคะ ตุลาคมเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะรับจำนวนจำกัดค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะ เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ก็มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำนะคะ ก็ให้ทำเลยค่ะพี่น้องค่ะดวงค่อนข้างที่จะเปิดนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ทั้งส่วนในครอบครัวด้วยก็แล้วสนับสนุนพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีนะคะ ดวงค่อนข้างที่จะเปิดเนาะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเพราะหมอว่าพี่น้องวันอาทิตย์เริ่มเดือนตุลาคมนั้นเนี่ยดวงเปิดจริงๆนะคะ ถ้าดูตามรูปไพ่แล้วนะ รอจังหวะรอโอกาสที่จะขยับขยายในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ลงมือเลยค่ะนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของกิจการการงานนะคะ ก็ตั้งดีนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะโอเคเลยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข นะคะ มีเลข73109 73109ค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ท่านไหนที่ต้องการดูดวงโปรพิเศษนะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ จำนวนโทษนะคะ ดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ ไปจนถึงสิ้นปีนั้นนะคะ จากปกติ 299 ลดเหลือ 199 โอนจองนะคะ รับเฉพาะผู้ที่พร้อมจะโอนนะคะ พี่น้องค่ะเนาะ และคุณป้าหมอจะจัดคิวให้ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ต้องการดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ โปรพิเศษนะ ทัก ID ไลน์เลยค่ะพี่น้องค่ะนะ ตอนนี้จัดโปรให้อยู่นะ จากปกติ 299 ลดเหลือ 199 เท่านั้นค่ะพี่น้องหมดเขตนะคะ ในวันที่ 15 ตุลาคมนี้นะคะ รับเฉพาะผู้พร้อมโอนนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วจำนวนจำกัดด้วยป้าหมอจะจัดคิวให้นะ พี่น้องวันจันทร์สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะ ดวงในวันพรุ่งนี้ค่อนข้างจะดีในเรื่องของการเงินนะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะจัดการปัญหาเรื่องของการเงินได้มีเงินเข้าเนาะหรือมองวิธีการหาเงิน ก็มีเม็ดเงินกองอยู่จริงๆนะคะ พี่น้องคะและก็ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วย สุขภาพไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่นะคะ ควรพักผ่อนพักร่างนะ พักผ่อนพักร่างนะคะ ให้สบายนะคะแล้วเราก็ ลุกขึ้นมาทำงานใหม่ว่าอย่างนั้นนะสำหรับ4ดาบแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะประสบความสำเร็จมีเงินก้อนโตๆโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะหรือ กิจการที่ทำเกี่ยวกับในหน้าค้าที่ดินก็ได้คำตอบนะคะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข74นะคะแล้วก็10 7410ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวัน อังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารท่านไหนนะคะที่ต้องการดูดวงนะคะโปรพิเศษเนาะดูดวงไพ่24นะคะ จากปกติ299ลดเหลือ199หมดเขตการจองนะคะวันที่15ตุลาคมนี้พี่น้องนะคะรับเฉพาะพี่น้องที่พร้อมโอนนะคะพี่น้องคะคุณป้าหมอก็จะจัดคิวให้นะคะเอาละนะคะในวันพรุ่งนี้ ก็จะมี เรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะสำหรับพี่น้องวันอังคารปิดบังซ่อนเร้นนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะและปัญหานี่หนักแบกเอาไว้คนเดียวเนี่ยถ้าเกิดไม่ไหวก็ให้ปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะพี่น้องคะส่วนในเรื่องของการงานดีนะมีโอกาสที่จะเริ่มงานใหม่เนาะโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้านะระมัดระวังนะคะ อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องในใช้งานด้วยระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะทะเลาะกันบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารระมัดระวังเป็นอย่างดีเนาะเพราะว่าขึ้นไพ่ Tower แล้วรอข่าวเรื่องอะไรอยู่จะได้รับข่าวดีค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของกิจการการงานหรืองานประเภททำงานเป็นเครือข่ายเป็นทีมก็จะประสบความสำเร็จนะคะ นี่สำหรับ6ไม้เท้ายังไงแล้วระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะเอ็นข้อกระดูกโดยเฉพาะกระดูกส่วนเข่านะคะด้านซ้ายนะคะพี่น้องค่ะน่าระมัดระวังด้วยจ้ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข7นะคะ16แล้วก็6ค่ะ7166ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางวัน นะคะพุธกลางวันนั้น ยุ่งงานค่ะยังยุ่งงานไม่เลิกเลยนะคะเคลียร์งานลุยๆนะคะแต่ว่า รู้สึกว่าจะมีความขัดแย้งกับบริวารหน่อยหนึ่งนะคะงานเยอะงานยุ่งงานไม่เป็นระบบและก็นะคะใครที่คิดที่จะหุ้นส่วนนะคะลงทุนลงหุ้นกับใครในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะหรือดูข้อมูลศึกษาข้อมูลให้ดีนะดูว่าจะโดนเอาเปรียบนะคะพี่น้องคะและก็ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยใครที่เป็นความดันไขมันมีโอกาสกำเริบนะคะ และมีความรู้สึกว่าผิดหวัง ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คิดย้อนหลังนะคะคิดถึงคนรักเก่าประมาณนี้อันนี้ต้องทำใจนะคะปล่อยนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเป็นอดีตส่วนเรื่องเงินยังคงมีเงินเข้ามาค่ะนะคะยังคงที่จะมีเม็ดเงินเข้ามาเพื่อให้เรา จัดการปัญหาในเรื่องของการเงินได้นะหรือทุกการเดินทางยังคงมีเงินรออยู่นะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันพี่น้องวันพุธกลางวันท่านไหนนะคะที่ต้องการดูดวงไพ่ยิปซีนะเช็คดวงไปจนถึงสิ้นเดือนสิ้นปีนี้นะคะทัก ID ไลน์เนาะจากปกติดูไพ่ยิปซี299ลดเหลือ199เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะเพื่อให้พี่น้องได้มีกำลังทรัพย์นะคะที่จะดูนะ รับเฉพาะผู้พร้อมโอนนะคะพี่น้องขาเนาะและคุณป้าหมอจะจัดคิวให้นะคะหมดเขตการจองวันที่15ตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข5 3แล้วก็5 4 5 3 5 4ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะคะ พุธกลางคืนนะคะมี1เรื่อง2เรื่องให้ร่วมฉลองความสำเร็จละนะคะนี่นะคะฉลองกันเป็นทีมแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือระวังในเรื่องของสุขภาพละนะคะ เอ็นข้อกระดูกนะคะโดยเฉพาะกระดูกส่วนหลังทั้งหมดกระดูกทับเส้นนะคะทำงานหนักๆยกของหนักไม่ได้นะคะพี่น้องขานะดูดีๆในวันพรุ่งนี้แล้วก็อาจที่จะ มี บริวารซึ่งอาจจะเป็นญาติก็ได้นะคะก็อาจจะป่วยหนักหรืออย่างไรและเราต้องใช้เงินกับเขานะคะแล้วก็เรื่องของการเงินก็มีเม็ดเงินหมุนเข้ามานะแต่ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะหมุนเข้าไปค่ะไม่เป็นไรหมดหาใหม่เข้านะอย่าจิตตกค่ะและก็ในเรื่องของการงานกิจการก็ยังคงโอเคอยู่นะคะมีโปรเจกต์อะไรก็ออกมาทำได้นะและสามารถควบคุมบริวารนะควบคุมกิจการได้เป็นอย่างดีด้วยไพ่ราชาไม้เท้านั่นเองค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนท่านไหนที่ต้องการดูดวงเช็คดวงไปจนถึงสิ้นปีนะคะดูดวงไพ่ยิปซีนะคะปกติ299นะคุณหมอลดค่าครูให้199เท่านั้นนะคะพี่น้องคะรับเฉพาะผู้พร้อมโอนนะคะและหมดเขตการจองวันที่15ตุลาคมนี้นะคะพี่น้องค่ะเนาะฉะนั้นทัก ID Line ได้เลยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข3 1 0 2 3 1 0 2ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะขี้เหนียวนะคะขี้เหนียวเงินขึ้นจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนนะคะได้แล้วนี่นะคะแล้วก็มีความรู้สึกนะกังวลนะคะบางเรื่องนะหรือกังวลในเรื่องของบริวารก็ได้หรือสุขภาพของพี่น้องไม่ค่อยโอเคนะระมัดระวังเรื่องความดันด้วยระมัดระวังเรื่องของนะคะใครที่มีโรคประจำตัวปวดหัวปวดไมเกรนเนี่ยมีโอกาสกำเริบได้นะในวันพรุ่งนี้แต่ยังไงแล้วก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นะคะช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องอยู่นะคะและเซนส์พิเศษแรงมากในวันพรุ่งนี้นะคะเซนส์พิเศษแรงมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีให้เรานำไปปรับใช้นะคะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีพี่น้องวันพฤหัสบดีท่านไหนที่ต้องการดูดวงนะคะไพ่ยิปซีนะคะ เช็คดวงไปจนถึงสิ้นปีนะทัก ID ไลน์ค่ะคุณพ่อหมอจัดโปรให้จากปกติ299ลดเหลือ199เท่านั้นนะคะพี่น้องนะคะรับเฉพาะผู้พร้อมโอนนะคะพี่น้องค่ะและคุณพ่อหมอจะจัดคิวให้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4 1 2 5 4 1 2 5ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันศุกร์นั้นนะคะอาจจะเดินทางนะติดต่อประสานงานเรื่องของกิจการเรื่องของลูกค้านะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะดีเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอหุ้นส่วนที่ดีนะเรื่องของการงานเด่นมากเลยเลื่อนเป็นสเต็ปมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวัน ศุกร์เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึง อาจที่จะมีเรื่องไม่สบายใจผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะ อย่างนี้ก็ให้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ พี่น้องขานะไม่มีอะไรรุนแรงนะแต่ว่าถ้าขึ้นราชาดาบก็จะทำนายในทางที่ดีไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถจัดการปัญหานั้นได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องวันศุกร์ท่านไหนที่ต้องการดูดวงนะคะไพ่ยิปซีเนาะคุณหมอจัดโปรให้แล้วนะคะจากปกติ299ลดเหลือ199นะเช็คดวงไปจนถึงสิ้นปีนะคะพี่น้องคะอย่างชัดเจนนะทัก ID Line หมดเขตการจองวันที่15ตุลาคมนี้นะคะรับเฉพาะผู้ที่พร้อมโอนนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วคุณป้าหมอจะจัดคิวให้เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่อาจจะมีคนส่งข่าวก็ได้นะคะหรือเกิดจากการเดินทางก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข39และก็853985ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นนะคะใครต้องการเช็คดวงนะคะ ไปจนถึงสิ้นปีนะชัดเจนทัก ID Line ตอนนี้คุณป้าหมอจัดโปรให้พิเศษนะคะจากปกติดูดวงไพ่ยิปซี299ลดเหลือ199เท่านั้นนะคะทัก ID Line นะรับเฉพาะผู้ที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วคุณป้าหมอจะจัดคิวให้นะเอาละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะดีเยี่ยมเลยนะคะ ลงตัวนะคะแล้วก็นิ่งขึ้นนะคะนี่อย่างเย็นเลยนะคะนี่แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงโชคดีในเรื่องของบริวารคนรักมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนี่เห็นไหมคะทั้งในส่วนของครอบครัวก็โอเคนะคะคนรักบุตรหลานนะคะคุณพ่อคุณแม่นะด้วยความที่พี่น้องวันเสาร์ให้ความรักความเมตตาช่วยเหลือนะคะคนในครอบครัวนะก็สามารถที่จะนะคะเดินหน้าต่อไปได้นะในทุกเรื่องเลยนะดวงเปิดนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ในเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะลงตัวทุกเรื่องและอาจจะมีโอกาสที่จะออกรถใหม่ก็ได้นะคะพี่น้องขาเนาะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ถือว่าโอเคเลยค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข44นะคะแล้วก็64 44 64ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ